การต่อสู้ยังอีกยาวไกล การเคลื่อนไหวต้องใช้ทรัพยากรใช้ต้นทุนนะครับเฮาก็เลยต้องมีอันนี้มานะครับ ยีนดาวดิน DAODIN Denim กางเกงยีนของพวกดาวดิน เริ่มจากนี่เลยนี่เขามีป้ายหนังให้นะครับ เป็นป้ายหนังโลโก้ดาวดิน แล้วก็มีปักเป็นลายเส้นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ อันนี้เป็นผ้ายีน 50 ออนซ์นะครับ มีริมแดงข้างในนี้ด้วยนะครับ ใครที่ชอบทรงนี้ก็มาตำกันนะครับ แล้วก็กระดุมนะครับ เม็ดกระดุม เม็ดกระดุม เม็ดกระดุมเขาสร้างปั๊มนะครับ เป็นโลโก้ของดาวดินนะครับ มีนี่หมุด หมุดอันนี้ก็เป็นมีคำว่าดาวดินนะครับ แล้วก็มีปัก ดาวดินอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างหลัง PRE ORDER นะครับ อันนี้บ่ได้เฮ็ดสต็อกไว้ อันนี้เป็นแบบที่เป็นไส้ผมนะครับ ก็สั่งได้นะครับ PRE ORDER ได้ เริ่มรับ PRE ORDER แล้วตัวละ 1,112 บาท ขั้นต่ำช่างบอกว่าอยากได้สัก 50 ตัวก็น่าจะไหว น่าจะไม่หนักมากนะครับ ก็คือช่างคนที่ทำนะครับ ก็คือพี่ป้อม พี่ป้อมเป็นสมาชิกดาวดินนี่แหละครับ เป็นรุ่นพี่ผม ตอนเรียนก็อยู่ดาวดิน ก็ทำกิจกรรมกับดาวดินนะครับ ตอนนี้กลับบ้านไปทำธุรกิจกางเกงยีนอยู่นะครับ ก็เลยสามารถออเดอร์ได้ เราก็สั่งทำได้นะครับ มาสนับสนุนพวกเราครับ การต่อสู้ยังอีกยาวใจไกล การเคลื่อนไหวต้องใช้ต้นทุน มาระดมทุนช่วยกัน